การปวด กลับไปนวดซ้ำ เวลาผ่านไป เริ่มมีอาการมีปัญหาเพิ่มมากขึ้น กระทั่งล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมา เธอเสียชีวิต กรณีหญิงคนนี้ไปนวดแผนโบราณเมื่อปลายเดือนตุลาคมก่อนจะบาดเจ็บและเสียชีวิตเมื่อช่วงเช้า คุณผิงชยาดา เป็นนักร้องที่อุดรธานี หลายคนจะรู้จักในนามผิงชยาดากีตาร์เรคคอร์ด ย้อนกลับไปเมื่อ 6 พฤศจิกายน ประมาณเดือนกว่าที่ผ่านมาเธอเคยโพสต์ระบุว่า
หนูไม่รู้จะเริ่มยังไงดี คนทักถามมาเยอะว่าเป็นอะไร คือหนูไปนวดที่ที่แห่งหนึ่งมาในอุดร อาการตอนก่อนไปนวดก็คือแค่ปวดไหล่เฉยๆ ไปนวดครั้งแรก อาการตอนนวดเสร็จก็ปกติ ผ่านมา2 วัน หนูเริ่มปวดท้ายทอย หนูนึกว่าเป็นอาการปวดของการนวดปกติ มันมีบิดคอค่ะ หลังจากนั้นหนูกินยาระงับอาการ ผ่านไปอีก1 สัปดาห์ เริ่มมีอาการชาลงแขน ไปนวดอีกรอบกับหมอคนเดิม ห้องเดิม รอบนี้บิดคออีกนะคะ
บิดคอใช่ไหม
ค่ะ
คล้ายๆเวลาเราถูกล็อกขึ้นมาจับอย่างนี้ใช่ไหม
จับ
แล้วก็บิดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ แต่
น่าจะอย่างนั้น
ค่ะ บางทีก็มีจับหน้าแล้วก็
อ่ะแล้วยังไงเธอเขียนต่อว่ายังไง
ผ่านไป2 สัปดาห์ เริ่มปวดตึงมากๆ จนนอนหงายคว่ำไม่ได้ แต่แม่หนูเป็นหมอนวด หนูเรียนนวดมาตั้งแต่เด็กๆ ชอบนวดมาก หนูไม่เอะใจอะไร นึกว่าเป็นเอฟเฟกต์จากการนวดอีก หนูไปอีกค่ะ ห้องเดิม เบอร์เดิม แต่เป็นคนใหม่ คนนี้นวดแรง บวมช้ำอยู่เป็นสัปดาห์ ไม่ใช่คนที่บิดคอนะคะ มีล้วงใต้ราวนม หลังจากนั้นหนูกินยาเพื่อบรรเทาอาการมาตลอด เริ่มมีอาการไฟช็อตที่ปลายนิ้วค่ะ คันมากจนอยากตัดนิ้วมือ ตัดมือทิ้ง ร้อนๆหนาวๆตลอดเวลา แล้วก้มแล้วร้าวลงขาซีกขวา
อ่ะช้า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 
รู้ว่า ค่ะ
หลังจากนั้นหนูกินยาบรรเทาอาการมาตลอด
ค่ะ
แล้วเริ่มมีอาการไฟช็อตปลายนิ้ว แล้วมันคันยิบยิบมากจนอยากตัดมือทิ้ง ร้อนร้อนหนาวหนาวตลอดเวลา เวลาก้มร้าวลงขาซี่ขวารู้สึกว่าตัวเองชา ก็ตอนทาโคโลน หลังจากรอบที่3ที่ไปนวดเริ่มลามไปที่ท้อง ราวนม อาการชาเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ผ่านไปอีก2 อาทิตย์
แขนขวาหนูเริ่มยกไม่ได้ค่ะ
ก็คืออ่อนแรง
จนถึงตอนนี้ร่างกายหนูใช้งานได้ไม่ถึง 50%
หนูมาเล่าเพราะมีคนถามมาเยอะ อยากฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่ชอบนวดมากๆแต่ตอนนั้นก็เขียนว่าหนูจะต้องหาย หนูทรมานมากอยากทำงานแล้วตอนนี้รอแค่เวลา 2 วันถัดมา หลังจากวันที่ 6 พฤศจิกา พอ 8 พฤศจิกายนเธอเช็คอินผ่านเฟซบุ๊กว่า รักษาตัวอยู่ ที่โรงพยาบาลอุดร ก็คือโรงพยาบาลศูนย์อุดร แปลว่าอีก2 วันเข้าโรงพยาบาล ยังมีอีกหลายโพสต์ที่เจ้าตัวคุณผิงเขียนข้อความว่าอยากทำงานแล้ว เสียงานเสียการเสียสุขภาพเสียทุกอย่าง อยากลุกขึ้นมาฟ้อนด้วยความเป็นศิลปิน 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เธอบอกนอนติดเตียง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หนูอยากตอบแชทตอบคอมเมนต์ทุกคนแต่หนูทำไม่ได้ ขยับเป็นเกร็งตลอด นอนติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ท่านผู้ชมฮะ และล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา เธอเสียชีวิต ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดร นักข่าวเราคุยกับผู้จัดการส่วนตัวชื่อคุณสิทธิพงษ์เจริญทรัพย์หรือคุณเทค
ค่ะ
สิทธิพงษ์ให้ข้อมูลว่าตุลาคมที่ผ่านมา
น้องมีอาการปวดเมื่อยบ่าไหล่จึงไปนวดที่ร้านนวดแผนโบราณโดยเสิร์ชหาร้านนวดผ่านทาง Facebook ในพื้นที่อุดรธานีตอนนั้นน้องบอกว่าการนวดก็นวดเหมือนปกติทั่วไปแต่บางจังหวะมีลักษณะการบิดคอไปมาซึ่งก็เหมือนหมอนวดร้านอื่นๆที่เขาทำกันพอนวดเสร็จน้องผิงบ่นว่ามีอาการปวดท้ายทอยปวดมากตอนนั้นน้องก็คิดว่าน่าจะระบมมาจากการนวดน้องทนมาสัก 1-2 วันก่อนตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาลอุดรธานีคุณหมอให้เอ็กซเรย์และวินิจฉัยว่ากระดูกคอเคลื่อนทับเส้นประสาทชาครึ่งซีกตั้งแต่หัวไปเท้า
โอ้ นี่เป็นที่มาที่วันที่ 8 เข้าไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรตกลงหมอเอ็กซเรย์วินิจฉัยว่ากระดูกคอเคลื่อนทับเส้นประสาท ชาครึ่งซีกตั้งแต่หัวไปเท้า ผู้จัดการส่วนตัวของคุณผิงยังบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ไม่ได้ติดต่อไปที่ร้านนวดค่ะต้องการเก็บข้อมูลหลักฐานให้ครบถ้วนเพื่อจะนำไปแจ้งความแต่น้องมาเสียชีวิตลงเมื่อเช้านี้เดี๋ยวบ่ายวันนี้นัดหมายทนายความกับญาติเพื่อจะหาแนวทางดำเนินคดีกับร้านนวดและหมอนวดค่ะ
ขณะนี้ญาติกำลังอยู่ร่างการนำร่างของน้องผิง ไปจัดงานศพที่บ้าน แสดงความเสียใจด้วยจริงๆ แต่เป็นกรณี ศึกษาที่ต้อง ติดตามน่าสนใจมากๆท่านผู้ชม มันพลาดพลั้งมันสุ่มเสี่ยง ดามาดิกซึ่งเป็นหมอด้วย ได้โพสต์ข้อความเมื่อสักครู่ว่า คอ เป็นตำแหน่งที่เสี่ยงอันตรายมาก นอกจากเรื่องกระดูกและไขสันหลังเส้นประสาทแล้ว ตรงนั้นยังมีเส้นเลือดอยู่เยอะ และเป็นเส้นเลือดที่มีความสำคัญมาก ถ้าคนไปนวดสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วบิดคอหรือนวดแรง จนทำให้เส้นเลือดตรงนั้นเสียหาย มันจะมีผลต่อเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองหรือไขสันหลัง ทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ ควรเลี่ยงอย่าให้นวดตรงคอหรือตามแนวกระดูกสันหลัง ถ้านวดแล้วมีอาการปวดรุนแรงหรือคลื่นไส้อาเจียน เวียนหัวแขนขาอ่อนแรง ให้รีบไปพบแพทย์ทันที กรณีที่เกิดขึ้นกับน้องผิง ชยาดา ผู้จัดการบ่อนะครับทุกผู้ชม ปวดท้ายทอยปวดมาก แล้วหมอเอ็กซเรย์วินิจฉัยว่ากระดูกคอเคลื่อนทับเส้นประสาท ชาครึ่งซีกตั้งแต่หัวไปเท้า แล้วหลังจากนั้นก็ทรุดลงกระทั่งเสียชีวิตเมื่อเช้า เดี๋ยวตามดูกันต่อ 11:30 น.เรื่องเล่าสาธิตเดี๋ยวกลับมาครับ